สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆลองทายสิคะว่าวันนี้คุณครูรุ่งจะพาเด็กๆมาเรียนในหน่วยอะไร วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยฝนนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันได้เลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าฝนเกิดได้อย่างไร ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับคุณครูได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูรุ่งก็จะมีวัฏจักรการเกิดฝนมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ โดยเริ่มจากมีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ส่องแสงลงมายังต้นไม้ ต้นหญ้า แม่น้ำลำธารต่างๆ จากนั้นเกิดการระเหยเป็นไอน้ำขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆเกิดการรวมตัวกันเยอะขึ้น เยอะขึ้น ก็จะเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีดำ นั่นเป็นสัญญาณให้เด็กๆได้รู้ว่ากำลังจะเกิดฝนตกนั่นเองค่ะ จากนั้นฝนก็จะตกลงมายังต้นไม้ ต้นหญ้า ภูเขา แม่น้ำหรือทะเลต่างๆ พอมีแสงอาทิตย์ส่องแสงลงมายังต้นไม้ ต้นหญ้า แม่น้ำลำธาร ก็จะเกิดการระเหยกลายเป็นไอน้ำกลับขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่แหละค่ะ เรียกว่าวัฏจักรการเกิดฝนนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆสังเกตไหมคะ เวลาฝนตกก็จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้น ได้แก่ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า เกิดพายุลมแรงนั่นเองค่ะ พอฝนหยุดตกก็จะเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งขึ้น เด็กๆรู้ไหมคะว่าอะไร เก่งมากเลยค่ะ ก็จะเกิดรุ้งกินน้ำนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ย รุ้งกินน้ำมีทั้งหมดกี่สีคะ มีทั้งหมด7สี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตนเมื่อฝนตก เด็กๆควรหลบฝน ไม่ไปในที่แจ้ง ใช้อุปกรณ์กันฝน และก็ไม่เล่นน้ำฝนนะคะเด็กๆ เพราะว่าน้ำฝนจะทำให้เราไม่สบายยังไงล่ะคะ แล้วอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันฝนมีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนรู้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ร่ม เสื้อกันฝน รองเท้าบูท เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันฝนไม่ให้เราเปียกยังไงล่ะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆโดนฝนจะเป็นอย่างไร เก่งมากเลยค่ะ ทำให้เราไม่สบาย เป็นหวัด ไอ มีน้ำมูกนั่นเอง ดังนั้นแล้วเด็กๆต้องรู้จักป้องกันตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อเจ็บป่วย เด็กๆควรบอกผู้ปกครอง ผู้ปกครองจะพาเราไปหาคุณหมอ และก็หายาให้รับประทาน หลังจากนั้นเด็กๆควรพักผ่อนให้เพียงพอ ทำร่างกายให้อบอุ่น และดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายนะคะ และโรคที่พบบ่อยเมื่อเกิดฝนเด็กๆรู้ไหมคะคือโรคอะไร โรคไข้เลือดออกเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมโรคไข้เลือดออกเกิดจากอะไร ใช่แล้วค่ะ เกิดจากยุงลาย ยุงลายเป็นพาหะนำโรคของโรคไข้เลือดออก พบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูอาการโรคไข้เลือดออกกันนะคะเด็กๆ จะทำให้มีไข้สูงเฉียบพลัน เบื่ออาหาร ปวดหัวตัวร้อน หน้าแดง และเด็กๆสังเกตได้เลย จะมีผื่นจุดสีแดงๆขึ้นตามตัวของเรายังไงล่ะคะ และวันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ คำถามวันนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันฝนมีอะไรบ้างคะ ให้เด็กๆตอบมาหนึ่งอย่าง พร้อมทั้งอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ